ต้องต้องมาตักไปให้แม่มึง
ไปทำอะไรตีสี่ตีห้ายังไม่บอกมาแบบนี้กะหรี่
ไปอาหาบาร์โฮสที่อันนี้ไงคะ คอนโดไงคะคุณแม่
แม่
รอบแรกก็มาเจอเยเต้ยออกมาประมาณแปดโมงเยเต้ยขับว่าเอาเจอกันอีกแล้ว
แม่เอาอีกนิด
รีวายมาหาแม่สิลูก
พี่นกไม่มาหรอ
ไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
ผักอยู่ตรงนี้เนี่ยผักโรยผักโรยผักโรย
การเสียแม่
ไม่ไงแกแกกินนี่ไหม
หรอ มีสอบนะสอบเป็น รัสเซียและเกาหลีเออ
สองเก่ง
ดีนะไม่ลำไทยหน่อย